สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะโค้ชพี่ตุ๊กจะมาแนะนำพวกเรานะคะว่า พวกเราที่เข้ามานะคะในสู่ระบบของ TSW แล้วเราได้อะไรบ้าง ทุกคนอาจจะถามว่า TSW คืออะไร TSW คือการขายออนไลน์ที่มีระบบรองรับนั่นเองนะคะ ทุกคนคะเราอาจจะสงสัยว่ามันแปลกมันแตกต่างจากการขายออนไลน์ทั่วไปยังไงนะคะ การขายออนไลน์ทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีระบบรองรับเนาะเราจะต้องทำงานเองทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ตอบออเดอร์ของรับออเดอร์ลูกค้าตอบลูกค้าเองจัดส่งสินค้าเองแพ็คสินค้าไปไปรษณีย์เองนะคะ หรือไม่การที่เรามีทีมงานเข้ามาช่วยเราขายช่วยเราขยาย หรือเวลาที่เราเปิดรับนะคะ ผู้ช่วยขายผู้ช่วยโพสต์ผู้ช่วยขาย แล้วเมื่อมีออเดอร์เข้ามานะคะ ของถ้าเกิดเราไม่มีระบบรองรับ เราไม่ได้เข้าสู่ระบบ TSW การตลาดทั่วไปนะคะ เราจะต้องรับออเดอร์เอง จดเลขที่ที่อยู่ของลูกค้าและจัดส่งสินค้าเอง แต่ที่ TSW มีให้เราเรียบร้อย TSW คือการขายออนไลน์ที่มีระบบรองรับตรงนี้นะคะ เมื่อออเดอร์ของเราเข้ามาที่ พี่แอดมินจะเป็นคนจัดการนะคะ จัดการบริหารนะคะ ส่งสินค้าให้เรา จะส่งสินค้าให้เราไม่พอรับออเดอร์ให้เราจะส่งสินค้าให้เรา แล้วก็ยังประมวลผลนะคะ ปันผลปันกำไรแบ่งผลแบ่งกำไรให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยที่เราไม่ต้องมารับโทรศัพท์ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งรับโทรศัพท์หรือจดรับออเดอร์ของลูกค้าเลยนั่นคือระบบรองรับนั่นคือข้อดีของ TSW ที่มีไว้สำหรับพวกเราที่เข้ามาสู่ระบบแล้วนะคะ การที่เราเข้ามาเป็นตัวแทน การที่เราเข้ามาสู่ระบบ TSW และการที่เราทำงานออนไลน์ โดยที่มีแผนการ ระบบรองรับของการทำงานออนไลน์ของเราทำให้เราสะดวกขึ้น ไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ตรงจุดไหนนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวไปทำบุญ ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา ที่ไม่ได้อยู่บ้าน แต่หรือว่าเราทำงานอยู่ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้แต่เมื่อทีมงานของเราลูกค้าของเราต้องการที่จะสั่งสินค้า เขาสามารถกดเข้าไปในระบบ และระบบจะรองรับออเดอร์ของลูกค้าที่เขากดสั่งเข้าไปไว้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำเองเลย ไม่ว่าทีมงานของเราวันนี้จะกี่ร้อยคนกี่พันคนนะคะ ทุกคนค่ะทีมงานมาจากทั่วโลก มาจากที่ไหนระบบจะรองรับเอาไว้เรียบร้อย จะรับออเดอร์ไว้เรียบร้อย ระบบนะคะ ระบบของ TSW มีการแก้ปัญหาให้เราเรียบร้อย มีทีมงานมีทนายความมีทีมงานหลังบ้าน คอยจัดการคอยตอบปัญหาของลูกค้า เวลาลูกค้าตามสินค้าเราไม่ต้องรับโทรศัพท์เพื่อที่จะตอบปัญหาของลูกค้าเองนะคะ TSW มีระบบรองรับ ทีมงานที่อยู่หลังทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของระบบ TSW เขาจะจัดการนะคะ ทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหาเคยเป็นอุปสรรคสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะที่เคยทำออนไลน์โดยที่ไม่มีระบบรองรับแล้วข้อดีของ TSW ช่วยตอบโจทย์พวกเราตรงนั้นหมดเลย หมดเลยไม่ว่าวันนี้เราจะมีทีมงานกี่คน นำพาเขาเข้าไปสู่ระบบ ให้เขาไปสั่งของในระบบ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งลำบากตรงนี้หมดปัญหาตรงนี้แล้วเรายังมีรายได้จากการที่เราพาทีมงานเข้าระบบได้อีกนะคะและมีระบบยังมีรายได้นะคะยังมีรายได้นะคะสำหรับพวกเราที่ เปิดบินที่เปิดบินเข้าไปแล้วนะคะไม่ว่าเราจะซื้อกินซื้อใช้หรือว่าเราจะส่งต่อ ระบบสินค้าหรือส่งต่อสินค้าให้กับคนอื่นที่เขาเข้ามานะคะทีมงานของเราหรือคนที่เรารู้จักเข้ามาเปิดบิลใหม่เราสามารถที่จะมีผลมีกำไรจากตรงนั้นได้ด้วยนะคะทุกครั้งที่มีคนเข้ามาเปิดบิลใหม่ไม่ว่าจะเรทเท่ากันกับเราเปิดบิลตำแหน่งเท่ากันกับเราแต่เรายังมีโอกาสที่จะได้เงินปันผลตรงนั้นหรือว่าส่วนแบ่งตรงนั้นได้ด้วยอีกนะคะระบบทำไว้รองรับให้พวกเราเดี๋ยวเราไปศึกษาระบบกันอย่างชัดเจนในระบบจะมีสอนคลิปทุกอย่างเลยนะใน TSW สอนเราไว้หมดทุกอย่างเมื่อเราเข้าไปสู่ระบบเราเข้าไปเรียนรู้ในระบบทุกวันเราจะรู้เราจะไปดูคลิปที่สอนเราไว้คอร์สเรียนนะคะคอร์สเรียนมีให้ฟรีเมื่อเข้าสู่ระบบ TSW การตลาดมีการจับมือขายจับมือขยายรุ่นพี่สอนรุ่นน้องไว้ ปันรักยา1ปันรักยา2นะคะสอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริงนะคะ TSW จับมือขายจับมือขยายอยู่ในระบบของ TSW มีทั้งคอร์สเรียนให้เราฟรีนะคะมูลค่าเป็นแสนคือหาที่สุดประมาณไม่ได้หนำซ้ำยังมีรายได้ให้กับพวกเรานะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อกินซื้อใช้คนเดียวหรือว่าทีมงานเราจะซื้อเราเองก็ยังได้ผลตอบแทนตรงนั้นด้วยและยังสะสมยอดให้เราด้วยนะคะทุกคนคะเวลาที่เราไปซื้อของที่สำเพ็ง เราต้องซื้อจำนวนเยอะๆถึงจะได้ราคาส่วนลดแต่ครั้งต่อไปถ้าเรากลับไปซื้อใหม่ที่ร้านเดิมที่ร้านนั้นที่ร้านค้าที่สำเพ็งจะไม่สะสมยอดไว้ให้เราและเมื่อเราไปซื้อครั้งต่อไปเป็นชิ้นเดียวเขาเองก็จะยังคิดราคาเต็ม แต่ในระบบ